คอลเลกชันใหม่จาก Triumph สัมผัสความมหัศจรรย์ New Kind of Nude
สวัสดีค่ะ ดิฉันขวัญจิราดลปัญญาเลิศค่ะ คุณกำลังชม iSociety ค่ะ
You call me devious, but you don't understand that all I am is a little mysterious.
ตอนนี้นะคะขวัญอยู่ที่เซ็นทรัลเวิลด์ค่ะ พาคุณผู้ชมนะคะมากันที่งานเปิดตัว Triumph คอลเลคชันใหม่ค่ะ คอลเลคชัน Body Makeup นะคะ ตัวนี้เนี่ยจะมีความน่าสนใจยังไง เดี๋ยวเราไปติดตามด้านในกันดีกว่าค่ะ
My hands are bound from your tougher exterior.
บริษัท Triumph International ประเทศไทยจำกัด เปิดตัวชุดชั้นในคอลเลกชันล่าสุด Body Makeup โดยทีมดีไซเนอร์ Triumph นำแรงบันดาลใจจากเมคอัพเทรนด์ล่าสุด ประจำฤดูกาลสปริงซัมเมอร์ เพื่อสร้างความมั่นใจของผู้หญิง ซึ่งภายในงานได้รับเกียรติจากสาวใหม่ดาวิกาโฮเน่ มาสร้างสีสันเผยเคล็ดลับต่างๆ พร้อมชมแฟชั่นโชว์สุดตระการตาจาก Triumph อีกด้วยค่ะ
Best you've had. I'm the best you've had.
ตอนนี้นะคะขวัญอยู่กับพี่ชลดีเหลี่ยมตระกูลค่ะ สวัสดีค่ะ ค่ะ อยากให้พี่พูดถึงคอลเลคชันใหม่ล่าสุดนี้นะคะ ว่าทำไมต้องเป็น Body Makeup ด้วยค่ะ
ได้ค่ะก่อนอื่นขอบคุณนะคะที่มางานเราในวันนี้ Triumph มีความยินดีเป็นอย่างมากที่ได้ launch นะคะสินค้าตัวใหม่ของเราที่อยู่ในคอลเลกชันที่ชื่อว่า Body Makeup นะคะ Body Makeup เนี่ยมีคุณสมบัติพิเศษนะคะเหมือนเป็น Makeup ให้กับร่างสรีระของผู้หญิงนะคะ เพราะว่าผลิตภัณฑ์คอลเลกชันนี้เนี่ยผลิตมาจากเส้นใยพิเศษนะคะ Lycra Extra Fine ซึ่งให้คุณสมบัติในเนื้อผ้าที่บางเฉียบ แต่มีความยืดหยุ่นและคืนกลับตัวสูงนะคะ ใส่แล้วเนี่ยเบาสบายเหมือนไม่ได้ใส่อะไรเลยนะคะ รวมถึงสีของคอลเลกชันนี้เนี่ยก็เป็นสี เหมือนนูดนะคะ เพื่อใส่ไปแล้วก็จะ feel nude นะคะ เป็นสีที่ใส่ได้กับทุกๆเสื้อผ้าที่มีอยู่นะคะ ก็เลยมีความภูมิใจเป็นอย่างยิ่งที่จะนำเสนอคอลเลกชันนี้ค่ะ
Triumph Body Makeup มาในเฉดสีเบจบางเบา ตั้งแต่สีครีมวานิลา สีชมพูกลีบกุหลาบ สีคาปูชิโน่ สีดำ ไปจนถึงสีผิวธรรมชาติ เพื่อให้สาวๆ สามารถเลือกสวมใส่ให้เข้ากับโทนสีผิวของตนเอง ดุจการแต่งแต้มเรือนร่าง เหมือนแต่งหน้าในแบบ Makeup No Makeup นั่นเองค่ะ
ก็สำหรับงานวันนี้นะคะก็ได้ความรู้มากเลยทำพิธีกรด้วยแต่ว่าได้ความรู้เรื่องเกี่ยวกับ การเลือกชุดชั้นในที่ดีนะคะให้เข้ากับการแต่งตัวของเรา แล้วก็รู้เรื่องว่าเออความสำคัญของชุดชั้นในเนี่ยมันสำคัญอย่างไรนะคะเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วผู้หญิงเราเนี่ยเวลาซื้อเสื้อผ้าเนี่ยจะทุ่มทุนสุดชีวิตสุดฤทธิ์สุดเดชมากแต่ว่ากับชุดชั้นในเราไม่ค่อยทุ่มทุนเท่าไหร่แล้วก็หลายๆคนอาจจะมีปัญหาว่าเออแบบแต่งตัวแล้วทำไมมันดูไม่เข้าทรงทำไมมันไม่สวยเหมือนนางแบบหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าวันนี้เนี่ยเราก็ได้มารู้ว่าอ๋อจริงๆแล้วเออชุดชั้นในเนี่ยมันมีความสำคัญมากๆยังไงแล้วก็นอกเหนือจากนั้นเนี่ยเขาลิงก์ชุดชั้นในเข้ากับเอ่อเรื่องของเมคอัพคือเปรียบเหมือนเมคอัพขั้นแรกของผู้หญิงนะคะเพราะฉะนั้นก็ถือว่าเออก็จริงฟังดูแล้วเราก็ได้ความรู้เยอะแยะมากมายก็อยากจะเชิญชวนทุกๆคนนะคะว่าโดยเฉพาะคุณสาวๆถ้าเกิดใครเป็นคนที่ชอบแต่งตัวเนี่ยแล้วก็รู้สึกว่าเอออยากจะแต่งตัวให้มันดูดียิ่งขึ้นมีบุคลิกภาพที่ดียิ่งขึ้นแล้วก็เสริมสรีระให้สวยมากยิ่งขึ้นก็เลือกชุดชั้นในให้ถูกต้องก็แล้วกันนะคะ
อย่าลืมนะคะ คลิกคลิปเข้ามาชมกันเยอะๆค่ะ รายการ iSociety นะคะ จะพาคุณผู้ชมค่ะ ไปพบกับความ Society แบบนี้ตลอดเวลาค่ะ และคราวหน้านะคะ ขวัญจะพาคุณผู้ชมไปที่ไหนก็ห้ามพลาดค่ะ วันนี้ขอบพระคุณที่ติดตามรับชมค่ะ ขวัญขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
สำหรับคุณผู้ชมที่ต้องการชมรายการ iSociety ตอนอื่นๆ สามารถเข้าไปที่เว็บไซต์ ibizchannel ดอท คอม และร่วมกิจกรรมเพื่อลุ้นรับของรางวัลกับเรานะคะ ได้ที่ เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช ไอโซไซตี้ ทรี ดี ค่ะ